วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้าน Birger and Haug นะครับ มันเป็น dealership ที่นอร์เวย์นะ dealership ใหญ่นะครับ แล้วก็ในวิดีโอนี้นะครับเอ่อผมจะ test Kia Soul นะครับ หลายคันนะเอ่อคงจะต้องทำหลาย episode นะครับ เพราะว่าผมตัดสินใจว่าจะขาย Leaf มันยังไงดีอะมันไม่ค่อย work สำหรับผมนะ เพราะว่าเอ่อมันวิ่งได้ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ชาร์จช้าหน่อย ผมต้องการรถคันไหนที่มันเอ่อวิ่งได้ไกลกว่านี้ Leaf นี่หวังว่าจะขายได้สัก หนึ่งแสนบาท แสนบาท นะครับ Leaf นะครับ แล้วก็เอ่อตอนนี้นะผมต้องต้องการซื้อรถที่มันวิ่งได้ไกลกว่านี้นะครับ แล้วก็ Soul ที่นอร์เวย์นะครับ มันจะขายประมาณสักแสนห้าถึงสองแสนบาทนะครับ แล้วก็อันนี้อ่ะมันเป็น สองพันสิบห้า Soul เอ่อเมื่อก่อนเป็น ยี่สิบ ตามสเปคเป็น ยี่สิบเจ็ด กิโลวัตต์ hour แล้วก็ผมก็หวังว่าอาจจะได้สัก สิบหกเอ้ยสิบ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ กิโลวัตต์ hour ขึ้นอยู่กับว่าคนเขาได้ขับเยอะแค่ไหนนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคนที่เขาซื้อ Soul เขาจะซื้อ exclusive package ที่มันเป็น top spec นะมันมีกล้องถอยหลัง มันมี ventilated seat มี heated steering wheel ก็ดีนะครับอันนี้โอ้โหต้องระวังเพราะเรา discharge เรา discharge สิบสอง โวลต์ตอนนี้นะครับ แต่ว่าเนี่ยคันนี้นะมันวิ่งได้แค่ แปดหมื่นกว่ากิโลเมตรนะครับอ่าก็ดีนะส่วนใหญ่นะรถที่มันมาจากปีเนี่ยมันจะเป็นตั้งแสนถึงแสนห้ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็เราเช็คอันนี้นะ Car Scanner มัน report ว่าถ้าในจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเป็น เก้าสิบห้า บี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ตอนนี้ contact แต่เปิดนะอ่าแล้วก็จริงๆเอ่อสิบสองโวลต์มัน discharge เราน่าจะอืมหรือว่าเราน่าจะเซตนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซตผมต้องดูว่าว่า สิบสองโวลต์มันมันอ่าสูงแค่ไหน เอ้ยเอ้ยถ้าเราจะเซตนะบางทีมันยุ่งยากหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวดูนะต้องเราต้อง scroll ขึ้นไปบนสุดเลย O B D volt เช็คดูโอ้ยสิบ สิบโวลต์โอ้เอ่อต้อง disconnect โอเค ตอนนี้เราได้ disconnect นะครับ เพราะถ้าเราเปิด start รถนะครับ โอเค ตอนนี้มันจะชาร์จ สิบสอง โวลต์นะครับ เนี่ยเอ่อเอ่อคนที่พนักงานที่นี่เขาสงสัยว่าแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์มันอาจจะอ่อนหน่อยแล้วมันอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เริ่มเสื่อมนะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะเพราะปกติโวลต์มันไม่น่าจะตกเร็วขนาดนี้นะครับ เราเปิดรถได้แค่ ห้า นาทีนะครับ แต่ว่าโอเค เดี๋ยวถ้าดูทีนะแบตเตอรี่ temperature โอเค ยี่สิบ องศาก็ดีนะครับ min max แล้วก็อันนี้นะแปลกหน่อยนะคือมันมันคำนวณว่าเราได้ discharge แปด พันหกร้อย กิโลวัตต์ hour แต่ว่าถ้าเราเอา แปดพันหกร้อยเนี่ยหารระยะทางนะครับ มันก็เป็นแค่ ร้อย กว่าวัตต์ hour แต่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ว่ารถคันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อยขนาดนั้นนะก็แปลว่า เบอร์อันนี้นะมันคงเชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะ state of health มันมี สอง state of health ไม่รู้ทำไมนะหนึ่งอันเป็น เจ็ดสิบสี่ แล้วก็เป็น แปดสิบอ่าแต่ว่าผมก็รู้มีประสบการณ์ว่าเราเชื่อไม่ได้นะครับ เบอร์เนี่ยเราจะต้อง test ดูเองว่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวนะครับเอ่อมันมีขอมันมี ในนี้มียางนะครับ เราต้องเอายางออกก่อน แล้วก็เริ่ม test นะเป็นยังไงนะครับ โอเค เรากำลังจะ test นะครับ แต่ว่าจะให้ดูนะว่าทำไมผมเลือก Soul นะครับ เพราะว่าเอ่อมันมีที่โอเคหน่อยนะครับเนี่ย ข้างหลังนะครับก็มีที่ ที่จะไว้เบาะเด็กอะไรถ้าเราต้องการใช้คันนี้นะแต่ส่วนใหญ่ผมจะขับเองนะครับ แล้วก็ท้ายหลังก็ เอ่อ ไม่ใช่จะกว้างมาก มันไม่ค่อยลึกนะครับ แต่ว่ามันสูงนะครับ แล้วก็เราเอาเอาแผ่นนี้ออกได้ให้มันสูงกว่านี้ได้นะครับ ก็จะได้เอาของไว้ได้นิดหน่อย แล้วก็โอเค ผมเอา EcoFlow มาด้วยเผื่อไว้นะครับ แล้วก็มี Safety Equipment เผื่อไว้ถ้า แบตเตอรี่มันจะดับอะไรแต่ว่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็ตอนนี้นะมันไม่ได้สำคัญมากว่าเราจะขับเร็วแค่ไหนแต่ว่าเราก็ไม่ขับเร็วไปนะครับ แต่ว่าเนี่ย Soul นะครับมันก็มี touch screen นะจอใหญ่นะครับ มีที่เยอะเลยนะในนี้นะครับ มีเอ่อ ventilated seat heated seat steering wheel heater cruise control เอ่อสเปคดีมากเลยนะคันนี้อ่ะถ้าเทียบกับราคานะครับ ว้าว โอเค แล้วก็เนี่ยเออถ้า มันคำนวณว่าเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ state of health นะ ถ้ามันจริงนะครับ มันมันจะเป็น ยี่สิบ เกือบจะ ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์เอานะครับ เอ่ออันนั้นนี่แปลแปลว่าดีนะครับ ดีมากเลยนะครับเอ่อผมก็เคยวัดประมาณ ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบอ่ะก็ ไม่รู้นะ แต่ว่าเราก็ต้อง test นะถ้าเราจะรู้ว่ามันมีเท่าไหร่จริงๆ เราต้อง test นะครับ แล้วก็นอกจากว่าเราจะ test แบตเตอรี่นะครับ ผมก็อยากจะรู้สึกนะว่ามันมันเป็นยังไงรถคันนี้อ่ะมันมีเสียงอะไรแปลกๆไหมกรกๆมันมีอะไรที่มันรู้สึกหลวมไหม เอ่อแต่ว่าก็ช่วงล่างก็รู้สึกดีนะ แล้วก็ ที่นี่มันจะมีเขาเรียก E U control ก็จะต้อง test รถเอ่อมันจะต้องผ่านอะไรนะ test เอ่อถ้ามันมีอะไรที่มันอันตรายเป็นสนิมเป็นอะไรเขาก็ไม่ให้ใช้ไม่ให้ขับนะครับ แล้วก็เอ่อร้านที่นี่บิ๊กนะครับเขาเพิ่งจะ test ดูนะครับเขาเป็นร้านที่ approve ได้ test ได้นะครับ ก็แปลว่ามัน approve จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะก็ดีนะครับ ก็น่าจะ safe ไม่ต้องไม่ต้องซื้อแล้วก็ต้องซ่อมอะไรนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะผมก็ต้อง ลองดมดูว่ามัน มันมีอะไรกลิ่นแปลกๆไหมเนี่ยเพราะว่า Leaf อันนั้นนะครับอันเก่านั่นนะมันรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครตายในนั้นนะครับ มันเหม็นขนาดนั้นเลยนะ <laughs> แล้วก็ คันนี้ที่ผมจะซื้อนะจะใช้ไปทำอะไรอ่ะ ผมจะต้องขับจาก Jessheim ไปออสโล ไปยืมรถนะครับยืม press car แล้วก็ต้องขับสัก สามสิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตร แล้วก็จอดที่ไหนที่หนึ่ง เอ่อสักหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ยืมรถ แล้วก็ตอนยืมรถเสร็จก็ปิกบ้าน หรือว่าอาจจะสลับกันแล้วก็ไปอีกที่หนึ่ง ไปยืมรถอีกที่หนึ่ง แต่ว่าก็ บางทีก็ต้อง top up นะ ถ้าจะกลับบ้านหรือว่าจะไปที่อื่นนะครับ แล้วก็ปัญหากับ Leaf คือมันมันชาร์จช้า เออมันจะ cold gate ส่วนใหญ่มันจะ cold gate นะครับ โดยเฉพาะหน้าหนาวนะชาร์จช้ามากเลยนะครับ เออแล้วก็วิ่งได้ไม่ไกลนะ มีประมาณ สิบ ผมจะนับว่าประมาณ สิบสอง กิโลวัตต์ hour แล้ว net capacity เหลือแค่นั้นนะครับ อันนี้ถ้าได้ ยี่สิบนี่ก็โคตรดีแล้วนะครับ แล้วก็ Soul นี่มันชาร์จเร็วกว่าตั้งเยอะเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีบางทีที่ผมไม่มี press car นะ เอ่อส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ press car ไปกับครอบครัว ถ้าต้องไปซื้อของไปห้างอะไร แต่ว่าถ้าไม่มี press car ก็ต้องมี plan B ก็คือคันนี้อ่ะ แล้วมันก็มีที่โอเค ถ้าเราจำเป็นต้องไปกับคันนี้ แล้วก็ผมก็ไม่อยากให้มันเหม็นนะ ถ้า จะจะให้เมียกับลูกอยู่ใน Leaf นี่แบบไม่ได้ไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่ได้เด็ดขาดแล้วนะ <laughs> โอเค เรามาถึงถนนใหญ่นะครับ แล้วก็ ตอนแรกนะเราต้องขับที่ถนนที่มันช้าหน่อยนะ ผมก็สังเกตนะว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่มันขึ้นนะ อันนี้คงจะแปลว่ามันมี internal resistance เยอะขึ้นตอนแบตเตอรี่มันเริ่มแก่ มันจะมี internal resistance เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขับไปทางใต้ ก็อยู่ถนนใหญ่เนี่ยนะ สักพักหนึ่งนะ แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับ เอ่อผมลืมเลยว่ารถพวกนี้มันวิ่งได้ไม่ไกล <laughs> แล้วก็เอ่อ ในตอนนี้เราเหลือ สามสิบสอง กิโลเมตร แล้วก็ผมกลับรถ late ไปนิดหน่อยนะตอนนี้เราต้องขับอีก สี่สิบสอง กิโลเมตร ถ้าจะกลับไปที่เดิม แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะแวะไป fast charge จะจะ test ดูว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหนนะครับ โอ้โอ้เอ่ออันนี้นะครับมันคงจะไม่ค่อยดีนะเนี่ย ถ้าเราเช็คดูนะว่าเราใช้ ร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ ร้อยเจ็ดสิบสาม วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แล้วก็คูณเอ่อหกสิบ กิโลเมตรที่เราขับนะครับ มันจะกลายเป็น สิบ กว่ากิโลวัตต์ hour แค่นั้นอ่ะฮะสิบ กว่ากิโลวัตต์ hour แล้วก็เราเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้แย่มากนะครับ ถ้ามันจริงนะเอ่อ โอเค เรามีแบตเตอรี่พอไหมเนี่ยน่าจะขับไปอีกเอ่อสิบเอ็ด กิโลเมตรแต่ไปชาร์จนะ <laughs> โอเค อันนี้มันน่ากลัวหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยครับ เอ่อมันยังโชว์ในจอว่าเราเหลือ ห้า กิโลเมตร แล้วก็อยู่ดีๆมันก็กลายเป็นไม่โชว์อะไรเลย <laughs> รถเอเชียก็เป็นอย่างนี้นะครับเอ่อแต่ว่าเอ่อเดี๋ยวเราจะขับไปอีก สองจุดสอง กิโลเมตร แล้วก็เรายังเหลืออีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เนี่ย discharge power ตอนแรกมันก็บอกว่า power limit เป็น เก้าสิบ กิโลวัตต์ตั้งนาน ตอนนี้มันตกนิดหน่อย แปดสิบสอง กิโลวัตต์ แต่ก็ ไม่น่าจะดับตอนนี้นะครับ ผมอยากจะขับให้มันแบตเตอรี่ต่ำมากสุด เราจะได้วัดดูเป๊ะแล้วนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค เรา test เสร็จแล้วครับอตอนนี้มีข่าวร้ายนะครับ คือเราใช้ ร้อยหกสิบห้า วัตต์ต่อกิโลเมตรแล้วขับไปได้แค่ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เป็นแค่ สิบสามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ hour อันนี้แย่มากนะครับ มันคงจะเป็น bad cell ที่มันมีปัญหากับหลายคันนะ คันนี้อ่ะน่าจะได้ warranty นะแบตเตอรี่ warranty แต่ว่าคิดว่า warranty หมดแล้วนะครับ <laughs> โอ้อันนี้อันนี้คันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ แบตเตอรี่แย่มากนะครับ แล้วก็แปลว่าเราเชื่อ state of health ไม่ได้นะ กับกับ Kia เราเชื่อไม่ได้นะครับ ที่จริง state of health จริงๆ มันเป็นสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะขนาดนั้นเลยอ่ะ โอ้ โอเค เดี๋ยวลองชาร์จรถหน่อยแล้วว่ามันชาร์จโอเคไหม อันนี้แปลกนะครับ Kempower มัน report เมื่อกี้มัน report สามเปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นฮะมันมันต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้อู้สี่สิบสี่ กิโลวัตต์นะครับ แล้วอันนี้ก็แปลกนะครับตอนเราเริ่มนะเรามี แปดพันหกร้อย กับ สี่จุดสี่ นะแปลว่าเราใช้ ยี่สิบหกจุดหก กิโลวัตต์ hour มันเป็นไปไม่ได้นะครับ แปลว่าอันนี้นะเราเชื่อไม่ได้ หรือว่าที่จริงทุกอย่างข้างล่างเนี่ยเราเชื่อไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็แปลกนะครับ ปกตินะ โซลมันจะรับ สี่สิบห้า กิโลวัตต์จนถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ชาร์จช้าขนาดนี้นะ มันลดลงตั้งแต่สักประมาณ เอ่อเท่าไหร่เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง ก็แปลว่า แบตเตอรี่นี่ไม่ดีนะครับ แล้วก็เราก็ double check อย่างนะคือเราอาจ เจ็ดจุด หก กิโลวัตต์ hour เอ่อ ถ้าเราคำนวณนะถ้าเราชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็อาจจะเป็นหรือว่ามันไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันจะมันจะหยุด fast charge ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นแบบสิบห้า สิบหก กิโลวัตต์ hour ที่เข้าไป หรือว่าออกจากชาร์จแล้วก็หัก charging loss เพราะว่าแบตเตอรี่มันมันร้อนขึ้นก็น่าจะเป็น สิบสามจุดเอ่อเท่าไหร่ที่เราได้นั่นแหละครับ โอเค แต่ว่าอันนี้นะมันไม่ดีมันแบตเตอรี่นี่ไม่ดีนะครับแปลว่ารถเนี่ยไม่ดีนะครับ อย่าซื้อเลย เพราะเนี่ยปัญหานะครับคือคันนี้นะมันมาตั้งแต่ สองพันสิบห้า แปลว่าอายุ แปด ปีนะครับแบตเตอรี่ warranty มันเป็นแค่ เจ็ด ปีอ่ะก็เอ่อถ้าเราไม่ได้อันนี้ในแบตเตอรี่ warranty นี่ก็จะแพงมาก นอกจากจะไปที่ร้านซ่อมรถได้ ผมก็มีสปอนเซอร์นะที่ซ่อมรถได้ แต่ว่า เออมันก็มันมันเป็น สิบสามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ hour นะยังไงเราจะไม่ได้อีก หก กิโลวัตต์ hour เราอาจจะได้ หนึ่งถึงสอง กิโลวัตต์ hour มันก็แปลว่า มันไม่คุ้มหรอกนะคันนี้อ่ะเออไม่คุ้มเลยนะครับ เรากลับมาที่ร้านขายรถนะครับ แล้วก็คราวนี้นะ เราไป deep นะครับ แบตเตอรี่เกือบจะหมดแล้วนะครับ ไม่มีเส้นอะไรเลยนะครับ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมสังเกตนะว่าแบตเตอรี่มันตกเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ตอนแบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าเอ่อ voltage เป็นยังไงนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่มันสำคัญนะครับคือเอ่ออุณหภูมิของแบตเตอรี่นะครับเนี่ยโมดูลหนึ่งนะครับเป็น สามสิบเก้า องศา แล้วก็อันเย็นสุดเป็นโมดูลห้า ยี่สิบเจ็ด องศาเอ้ยยี่สิบหก เออมันสี่เนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับอ่าก็แปลว่าโมดูลโมดูลที่มันร้อนเนี่ยนะมันจะเสื่อมมากกว่าโมดูลที่มันเย็นนะครับ ก็แปลว่าโมดูลหนึ่งกับเอ่อแปดมั้งเนี่ยที่เสื่อมมากสุดนะครับ แล้วก็ cell voltage นะครับ ทุกอันมันก็เป็น สามจุดห้าสอง โวลต์นะครับเนี่ยเอ่อถ้าเราเช็คดูอันนี้ สามจุดห้า แต่ก็ใกล้นะ สามจุดห้า สามจุดห้าสอง นะครับ โอเค มันเป็นอย่างนี้เท่ากันทุกอันนะครับ ยกเว้นขึ้นไปบนสุดนะครับ Cell voltage หนึ่ง เป็น สามจุดสอง บางที drop น้อยกว่านั้นนะครับ อันอื่นนี่ สามจุดห้า สามจุดห้า ก็แปลว่าเซลล์หนึ่งเป็นปัญหานะครับ เอ่อ ก็ไม่รู้นะ ถ้าเราไปหาสปอนเซอร์เนี่ยวอลเลมอร์ <laughs> เอลบิลแม็กมันเป็นที่ซ่อมรถนะ ถ้าให้เขาเปลี่ยนเซลล์หนึ่งมันจะทำให้แบตเตอรี่แพ็คมันดีขึ้นเยอะแค่ไหน ก็ไม่รู้ต้องถามเขาเรื่องนี้นะครับ ต้องถามด้วยว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโอเค ตอนนี้เราก็ได้ test test ที่มัน test ได้นะครับ Come on! Come on! Oh shit! Go for it, go for it! Leroy Jenkins! Oh, shit. Come on, come on, come on, don't die, don't die, don't die. I'm gonna die over here, man. Oh, shit! Shit! The battery died! The car died! Are you serious? Are you serious? Come on, come on, come on, go, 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 go. Go, crawl! Crawl, you mother trucker! It died here! No, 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 go, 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 go downhill, go downhill, go downhill, go downhill. Come on, go. Shit. Come on, get, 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 get down here, get down here, get down here. Come on, come on, come on. I have no power. I have no freaking power. It went from, oh, shit. Oh, shit, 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 shit. We have to get up the hill. Come on, come on, build up, build up speed. Build up speed, build up speed. I can't break, I can't break. Coming through, coming through. Come on, come on, come on, come on. Get up the damn hill. Get up the last hill. Oh shit, is, oh shit, is the, <gasps> no, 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 come on, come on. Get up there, get up there. No, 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 losing speed, losing speed. Shit, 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 shit.